อันดับแรกมารู้จัก Schneider Electric กันก่อนเลยนะคะ เราเป็นผู้นำด้าน Digital Transformation ในด้านการจัดการพลังงานและระบบ Automation ตั้งแต่บ้าน เช่นระบบ Home Automation ควบคุมระบบไฟฟ้า ระบบความปลอดภัย อาคาร ตึกที่ใช้ระบบด้านการจัดการพลังงาน เพื่อลดค่าใช้จ่าย Data Center เป็นโซลูชันของห้อง IT Server ไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือใหญ่ เรามีระบบเข้าไปจัดการตรงนั้นเช่นกันค่ะ ระบบโครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ไฟฟ้า ประปา ปิโตรเคมี Oil and Gas เรามีโซลูชันเข้าไปจัดการเช่นกันค่ะ คุณทราบหรือไม่ว่า กว่า 20 ปีที่ผ่านมา เราได้นำโลกพลังงานและดิจิทัลมาพร้อมกัน เราคือ Schneider Electric เทคโนโลยีของเราทำให้มั่นใจได้ว่า ชีวิตของทุกคนสามารถดำเนินต่อไปได้ทุกที่ ทุกเวลา และนี่เป็นอีกความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ เพราะไม่เพียงแต่เราที่มีโอกาสเข้าถึงพลังงานที่มีประสิทธิภาพ และการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้ว แต่ยังมีอีก 2,000 ล้านคนบนโลกที่ยังไม่มีโอกาสเข้าถึงระดับพลังงานที่เหมาะสม อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่า เทรนด์ในโลกเราตอนนี้ ชีวิตจะดำเนินต่อไปได้ จะต้องมีพลังงานและดิจิทัล ยังมีท่านไหนที่ยังไม่ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือเปล่าคะ มีวิจัยบอกว่า โลกมีแนวโน้มการใช้พลังงานมากขึ้น 2 เท่าในปี 2040 2 ใน 3 ส่วนนั้นจะเป็นพลังงานทดแทน เช่น รถเปลี่ยนจากการใช้น้ำมันเป็นใช้ไฟฟ้า ส่วนดิจิทัลนั้นภายในปี 2025 จะมีการใช้อุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกันได้เพิ่มขึ้นอีก 10 เท่า รวมถึงการเก็บและส่งข้อมูลบนคลาวด์ การใช้ AI Automation เพิ่มการสร้าง Productivity มากขึ้นถึง 40% ถ้ามีใครถามว่าเราทำอะไรกันแน่ เราสามารถตอบได้อย่างภาคภูมิใจว่าเราเป็นผู้นำด้านการจัดการพลังงาน ได้แก่ Medium Voltage Low Voltage อุปกรณ์สำรองไฟ และเราเป็นผู้นำด้าน Industrial Automation เราใช้เทคโนโลยี ระบบ Automation และซอฟต์แวร์ เพื่อให้บริการมีประสิทธิภาพแบบบูรณาการ นวัตกรรมและดิจิทัลจะช่วยให้กลุ่มตลาดหลัก 2 กลุ่มของเราใกล้กันมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะนำ Digital Transformation นำพลังงาน และโซลูชันที่มีประสิทธิภาพมาช่วยลูกค้าของเราได้อย่างไร เราใช้ EcoStruxure EcoStruxure เป็นแพลตฟอร์มของ Schneider Electric ที่นำ AI มารวมไว้ในโซลูชันเพื่อช่วยลูกค้าเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และเติบโตอย่างยั่งยืน เราจะมี EcoStruxure เพื่อกลุ่มลูกค้า 4 กลุ่มได้แก่ อาคาร Data Center อุตสาหกรรม และโครงสร้างพื้นฐาน จะช่วยเชื่อมต่อใน 3 เลเวลได้แก่ Connected Product Edge Control Application Analytics และ Service เรามาดู EcoStruxure ของกลุ่มลูกค้าอาคารกันค่ะ ตัวอย่างผู้ใช้งานก็คือ ตึกใหม่ของ Schneider Electric ที่กรุงเทพนี่เองค่ะ ตึกใหม่มีพื้นที่มากกว่าตึกเก่า ในขณะที่พื้นที่เพิ่มมากขึ้น แต่ค่าไฟเรายังจ่ายเท่าเดิมนะคะ เปรียบเทียบกันแล้ว จะเห็นได้ว่ามีการลดการใช้ไฟฟ้า ลดค่าใช้จ่ายลงถึง 25% และลดการปล่อยคาร์บอนลงถึง 216 ตันต่อปี EcoStruxure ของกลุ่มลูกค้า Data Center ยกตัวอย่างลูกค้าหลักของเรา SuperNap Thailand SuperNap เป็นผู้ให้เช่าห้อง Data Center ขนาดใหญ่ SuperNap สามารถการันตีได้ว่ามีพลังงานไฟฟ้า Uptime 100% ตลอดเวลา และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ถึง 30% เรามาต่อที่กลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมกันเลยนะคะ ลูกค้า East Water ผลิตน้ำส่งตามสายไปตามโรงงานอุตสาหกรรม อาคาร บ้านเรือน ผลของการใช้โซลูชันของ Schneider Electric Monitor แล้วพบว่ามีการสูญเสียน้ำลดลง เช่น รั่วหรือแตกตามสายส่งมากถึง 10% ลดค่าใช้จ่ายการใช้พลังงานลง 15% และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ถึง 20-30% ต่อมาลูกค้ากลุ่มกริด หรือสายส่งไฟฟ้า หรือการจ่ายไฟในระดับเมือง Reference ในที่นี้จะพูดถึงลูกค้าที่สิงคโปร์นะคะ ที่ใช้โซลูชันของ Schneider ในเมืองของเขาค่ะ เห็นผลตามนี้ค่ะว่าลดการใช้พลังงานลงถึง 27% ลดค่าใช้จ่ายลง 27% และการใช้พลังงานถ่านหิน 66% เลยค่ะ สำหรับ Schneider Electric ในประเทศไทย เกิดขึ้นเมื่อปี 1978 ปีนี้อายุได้ 41 ปีแล้วค่ะ เคยได้รับรางวัล ESCO Award เกี่ยวกับการจัดการพลังงาน ปัจจุบันเรามีพนักงานทั้งหมดประมาณ 1,500 คน มีออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งจะเรียกกันว่าออฟฟิศ RTK และมีออฟฟิศที่ระยอง มีโรงงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู นอกจากนั้นยังมีศูนย์โซล่าอยู่ที่พิษณุโลก และอุบลราชธานี โรงงานของ Schneider Electric ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู เป็นที่ที่ผลิตเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ได้รับยกย่องว่าเป็นโรงงานระดับ World Class Green Factory เพราะเรามีรางวัลการันตีมากมาย ที่สำคัญเราได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 51001 ด้านการจัดการพลังงานอีกด้วยค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อ Schneider Electric เรามีแอปพลิเคชันชื่อว่า My Schneider Application ซึ่งลูกค้าสามารถหาแคตตาล็อก ติดต่อ Customer Care และสามารถขอข้อมูลได้อย่างรวดเร็วฉับไวค่ะ ส่วนอีเมล เว็บไซต์ และ Facebook สามารถดูได้ที่หน้าจอเลยนะคะ